อู้สวยมาก ลองชม ใช่ไหม มันดูแบบลึกลับ
ใช่
มาครั้งแรก
ลึกลับมาก
ใช่
ถ้าดูข้างหน้าดิ ไม่บอกนะรู้ไหมว่าไปเอาเลท
<laughs>
ทางมันดูแบบเหมือนไปโผล่ทุ่งนาสักที่ยังไงก็ไม่รู้อะ นี่วิ่งตรงนี้ยังไม่เห็นตึกเลยนะเนี่ย
ใช่
วิ่งยังไม่เห็นตึกเลย
มีแต่ต้นไม้
ใช่ โอ้ยร้อนจัดโหแดด โอ้ ร้อนมาก โอ <coughs> เคเดี๋ยวถอดแมสก่อนตรงนี้ไม่มีคนอยู่ ก็ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของปีถ้าเพื่อนๆได้ดูแสดงว่าข้างในเขาให้ถ่ายได้ นะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Siam Premium Outlets นะตาหยีหน่อยนะมันข้างนอกโคตรจ้าเลยพอดีว่า มาเที่ยวแถวๆนี้ก็เลยแวะมาเดี๋ยวจะพาไปดู Lego Shop ของสาขา Siam Premium Outlets นะฮะก็เหมือนวันนี้เป็นวันเด็กวันที่8 มกราเห็นว่ามีพวกเซลล์ 50% อะไรพวกนี้ด้วยก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็นยังไงนี่น่าจะเป็นคลิปที่เป็น shop tour คลิปแรกของช่องนะฮะก็ อันนี้เอามือถือถ่ายนะแล้วอาจจะแบบว่าไม่ได้หวือหวามากเพราะว่าก็เกรงใจที่เขาด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับบาย เดี๋ยวเดินหาก่อนว่าช็อปอยู่ไหน ว่าไง จะบอกว่าเพลงที่นี่มันเปิดดังนะมันอาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดมากก็เลยไม่ค่อยพูดคือตอนนี้คือ หาช็อปไม่เจอมันใหญ่มากมันหลงเว้ยมันหาไม่เจอ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินเดินหาไปก่อน เจอแล้วเดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่ามันถ่ายได้ไหม
I'm driving down the coast, homies in the back bumping loud. You know, we ain't got no worries. This my home. I don't plan on leaving. There ain't nothing better than the West Side. That's right. We own the map.
We get the bag and then run it back. And I'm like, oh, we on the man. We get the
โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ก็ในช็อปมันก็จะมี2ฝั่งนะ ก็จะมีฝั่งนี้ นี่เป็นในช็อปก็จะแบบเป็นยาวๆใหญ่ๆไปเลย จะมีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ยาวๆเหมือนกัน ขอพูดเบาๆหน่อยละกัน เดี๋ยวจะรบกวนคนอื่นนะฮะ นี่จะเป็นซีรีส์ City Stunt แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซีรีส์ City เหมือนกัน แต่เป็นพวกแนวซาฟารีอะไรอย่างนี้ ข้างล่างนะครับก็จะเป็นซีรีส์ของฮาโลวีนนะครับผมก็ดูแล้วเหลือเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก็หมดช่วงไปแล้วเนาะ ข้างล่างเป็นซีรีส์คลาสสิกครับผมเซลล์ 30% นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของ Big Head Pet ครับ เป็นหนูแฮมสเตอร์นะครับ ก็ของเยอะอยู่นะครับ นี่เป็น นกก็ยังมีอยู่ ก็ แมว ยังมีอยู่เลย อันนี้ก็ยังมี เฮ้ย มิกกี้ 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 มิกกี้เท่าไหร่ 625ก็ในช็อปของถือว่ามีปานกลางนะครับ ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็น่าจะออกไปเยอะแล้วแหละ ตัวนี้ Lucky Cat ตัวนี้ผมมี ตัวนี้ผมมี ตัวนี้เป็น Short Hair Cat น่าจะ อาจจะเล็บมาจาก American Short Hair ตัวนี้น่าสนราคาเท่าไหร่ นี่ตัวนี้เซลล์ 15% ด้วย พวกซีรีส์ Stunt น่ะเยอะอยู่นะ ที่เนี่ยซีรีส์ Stunt เยอะอยู่ นะครับ พวก Big Head Pet น่ะเยอะเยอะมาก อ่ะ รอวาเลนไทน์ในกล่องนี้ เฮ้ย แก๊งโดนัล 15% ว่ะ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 693ข้างล่างก็ยังมีซีรีส์เฟนอยู่นะ อ่ะข้างล่างก็มีมินเนี่ยนนิดหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นมี Speed Champion หลงมาหนึ่ง มีแค่แบบเดียวนะ Speed Champion เป็น ตัวซีรีส์ของ DOS SRT แฟน ดิสนีย์แฟน Frozen ฮะ 30% 30% เหลือเท่าไหร่ 59 ว้าว นินจาโก นินจาโกผมไม่ได้เก็บนะ ข้างบนจะเป็นนินจาโก ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์เทคนิคตัว Ford Raptor นะครับผมเซลล์ 30% เหมือนกันนะฮะ อ๋อแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์เทคนิคอีก2ตัวนะครับอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ เฮ้แฮร์รี่กล่องสุดท้าย เท่าไหร่จ๊ะ693เฮ้ยคุ้มอยู่ ที่เหลือก็จะเป็น วอเดอมอร์กับ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ละ น้องหมาลาเมเชียนจาก Big Head 25% ตัวเยอรมันเชพเพิร์ด ไอ้ตัวนี้ผมเห็นเหมือนพี่อาร์ตเคยรีวิวไว้อยู่ ลองไปกดดูช่องแกดู ก็มินเนี่ยนนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันต่อ โอ้ 70% จ้า ซีรีส์ Star Wars เนี่ยจริงๆไม่ใช่ซีรีส์หลักที่ผมเก็บนะแต่ว่าดูราคาแล้วเนี่ยโอ้ถือว่าเราใช้ได้เลยนะเหลือ441บาทเองนะครับแต่ว่าไอ้ลายเนี่ยของเลโก้มันไม่ค่อยดังอะไอ้พวกลาย figure อะ ตัว มาริโอก็มีอยู่นะนี่ มาริโอมีอยู่ แล้วก็ตัว DO sale 40% แล้วก็ AT ตัวนี้ ก็เหลือ 6,000 เท่าไหร่วะ 6,500 เฮ้ยราคาใช้ได้ มี2กล่องแล้วก็ซีรีส์อันนี้ ผมเรียกว่าซีรีส์ไอ้กรอบรูปอะ ก็ยังมีอยู่นะเต็มเยอะมากเลย ซิตี้มีอยู่ ของซุปเปอร์มาริโอมีนิดนึงครับ โทน่าจะขายไม่ค่อยออกมันเหลือเยอะมากเลย บูธ minifigure sale เหลืออยู่ 2,600 เฮ้ยถือว่าใช้ได้ เหลือกล่องสุดท้ายด้วย กรอบรูปมีของ Beetle มีของ Marilyn Monroe Marilyn Monroe แล้วก็นี่หัว Venom กับ Carnage ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมวกของตัว Scout Trooper นะครับผมแล้วก็มีหมวกของ Batman นะฮะ ที่น่าสนใจคือตัวนี้จาก 2,500 เหลืออยู่ 1,500 คือน่าโดนมาก น่าโดนมากๆเหลือ 1,500 เอง นะฮะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ซีรีส์ซิตี้อีกนิดหน่อยแล้วก็มีมินเนี่ยนนิดนึง เดี๋ยวเราแวะไปดูตรงโซนเกาะกลางกันบ้างนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น Brickhead แก๊งโดนัลนะครับ เหมือนทางฝั่งนู้นเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ Venom Carnage เหมือนกัน Minion อันนี้เหลือนิดเดียวแล้ว เหลือแค่4กล่องเอง Minion ก็ซื้อเอาไว้รอเล่นตอนตรุษจีนก็ได้นะธีมนี้ 70% สำหรับ Lego Movie Maker เหลืออยู่6กล่องนะอันนี้เซลล์โหดมาก 2,500 เหลือ 700 สำหรับใครที่ชอบพวก minifigure pack นะครับ ตรงนี้มีเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมชอบมากๆ เพราะว่ามันดูเล็กๆ น่ารักดีครับ รอบที่แล้วก็มาโดนตัวนี้ไป อันนี้ก็จะมีของ Spider-Man ของ Harry Potter ของ Batman ของซีรีส์ Monkie Kid อันนี้ไม่ได้ตาม แล้วก็มี Minion นิดหน่อย ราคาก็ถือว่าโอเค อันนี้อยู่ที่ 300 กว่า อันนี้ 353 ของ Batman โอเค ราคาใช้ได้ 390 400 อันนี้ก็จะเป็นของอื่นๆที่ไม่ใช่พวกเลโก้เซตนะครับ ก็จะมีพวก magnet นะครับ นี่ แล้วก็มีกล่องใส่ของ กล่องใส่ดินสอนะครับผม อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็มี magnet อีกนิดหน่อยครับผม ตึก Empire State รอบที่แล้วมายังเจอไอ้เนี่ย อะไรนะ ลอนดอนอยู่ น่าจะไปแล้ว อันนี้พวก prop extra เหลือ 90 บาท ราคาน่ารักเชียว มีพวก dot นิดหน่อย และก็extra เหมือนกัน เอ้ย เยี่ยม โอ้ item ประจำตัว นี่เหลือ 60 บาทเอง มีกี่อันอะ หนึ่ง สอง สี่ สี่อัน เดี๋ยวเอาอันเนี้ยไปแจกลูกเพจ โอเค ไป อันนี้ ฮาโลวีน ฮาโลวีนลดเหลือ 222 หมดเทศกาลไปแล้วจ้ะ เอาไปต่อเล่นขำๆก็ได้มั้ง เยี่ยม ไป เช็คบิลกัน หลังจากซื้อของในร้านแล้วนะครับ ก็มาสรุปความเสียหายกันนิดนึงครับผม สำหรับของที่ผมได้มารอบนี้นะครับ ก็จะเป็น Big Head ตัว Short Hair Cat นะครับผม 1 กล่อง แล้วก็ได้ตัว Brick Separator นะครับ สีส้ม 4 อันมาแจกลูกเพจนะครับ ส่วนแจกยังไงเดี๋ยวรอติดตามกติกาหน้าเพจอีกทีนะครับผม สำหรับช็อปนี้นะครับ ก็จะตั้งอยู่ที่ห้อง G43 นะครับผม ซึ่งเข้าทางประตู F เนี่ยก็จะใกล้ที่สุดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ